ลืมโอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วก็วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับแต่ ดูสิครับ วัวผมหายหมดเลย คือผมไป ลง resource pack มาไอ แล้วนะลง resource pack อะไรแล้วเนาะก็ช่างเถอะแต่พอลงปุ๊บก็ Minecraft ก็เข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้ปุ๊บก็ ลบ แล้วก็ทุกอย่างก็หายหมดเลย นะครับผมมันก็ ช่าง เราเป็นเอาเป็น easy แล้วกัน เราเพิ่งเริ่มต้นครับ โอเค สีเดี๋ยว เราอยู่หมู่บ้านดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยของเรา บ้านอยู่ไหน เราก็ไม่รู้นะเนี่ยหมู่บ้านอยู่ไหน อยู่กับทะเลอะ spawner ไม่เอา เราควรจะไปหาหมู่บ้านก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมลง resource pack มาปุ๊บก็ หลุดเลยก็ประมาณนั้นก็ ไม่มีอะไรมาก มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่สบาย โอ้ย ช้าจังวะ อ๋อโอเคกว่าจะมาได้นี่ อ้าวชุดเดี๋ยวลืมปรับ อ้าวแล้ว เจอหมู่บ้านแล้ว เมื่อก่อนเกิดไม่เจอหมู่บ้านว่ะ เดี๋ยวขอตั้งแบบนี้ก่อน ต้องแบบมีลูกศร นานยัง เอ้ยโอเค อันไหนวะ เหล็กจัง อันนี้ อันนี้ไหม น่าจะอันนี้นะ โอเคแล้วเรามาเกิดอยู่ บนหมู่ทุยบนหลังคาเนี่ยนะ มีบ้านที่มีของไหม ไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรก็ อาศัยบ้านมัน อยู่ก่อนก็แล้วกัน เอาเหล็ก FPS เหลือ14แล้ว ไม่ไหว ข้าขอบ้านเจ้าได้หรือไม่ ได้แล้ว โอเคขอบคุณ แต่เราว่าน่าจะไม่เอาดีกว่า แต่มันมีกล่องครับอยู่ก็น่าจะเอานะ แถวนี้มันมีต้นไม้ปะเนี่ย เดี๋ยวทุบอันนี้ออก เพราะมันไม่จำเป็นก็ต้องทุบออกไป มาเป็นเพลงเลย เอาชีวิตรอดพวกนั้นก็ ลาไปก่อนได้เลยนะครับผมก็ต้องมาทำใหม่อีกแล้ว สวัสดี นายมาที่นี่ทำไม เราไม่เข้าใจนาย เอ้า วันนี้มีของไม่จำเป็นอยู่ โอเค ยังไม่โอยังไม่โอ ทุบไป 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 เยอะเว้ย แถวนี้มัน ก็จะมี เดี๋ยว ปูไว้เลย มันพอจะมีต้นไม้ไหมเนี่ย ว่าน่าจะไม่มีนะ โอ้ย เอาอยู่กลางเกาะ เป็นเกาะลอยฟ้า จะทำยังไงกันดี ไม้ไม่มีอ่ะ NPC ข้าขอโทษแกก็แล้วกัน ข้าต้องการบ้านเจ้า หนึ่งหลัง เพื่อที่จะเอาไม้นะ เจ้าคงเข้าใจเรานะ นี่ไง ตัดไม้ ไปซะ โอเค เฮ้ยอย่าตกดิ แหลกจังอ่ะเป็นอะไร เอ้ย เอาไม้มา ไม่อย่าตกโอเคไม่ตก ดีมากเฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ยดูมันมี ดูมันจะมีเกาะถือตรงนู้นนะ อ๋อมา เกาะ แต่ไม่รู้จะมีต้นไม้ไหม เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการแล้วกัน โอเค ได้ไม้เยอะอยู่ โอเค นี่ ลง โอ้ยเยอะ ต้องเดินอย่างนี้เลย โอเค โอ้ย ตัดไม้นี่ก็นานพอเลยนะ เดี๋ยว part หน้าค่อยไปตรงนู้นก็ดีกว่าหรือว่าไป part นี้เลยดีกว่า part นี้เลยเนาะ ไป part นี้เลยดีกว่า โอเค กดอันนี้ลง ลงแบบขั้นเทพ นี่ ไปด้วย โอเค จะไปตรงนู้นกันนะครับผมก็ทุยผมก็เปิดโหมดซอมบี้ไว้ใน ผมก็เปิดไว้เป็น easy easy เดี๋ยวถ้าแบบว่ามีของ เยอะ เราจะมาสู้กับซอมบี้กันนะครับ ก่อนอื่นเราจะว่ายน้ำที่เกาะตรงนั้น อย่าเหล็กเดี๋ยว เกาะโคตรเล็ก มันเกาะกลางทะเล อย่าไปเลย ถ้าเราใช้ไม้อยู่ที่นี่ ถ้าเราใช้หมดล่ะ ไม่เป็นไรครับ เราค่อยออกเดินทางเราก็แล้วกัน เราจะเจออ้อย ดี เฮ้ย มันเหล็กจังวะ โอเค part นี้10 นาทีเหมือนเดิม ดูว่ามันตกน้ำไปด้วย โอเค 6 อัน บ้านเรามีของคราฟอยู่แล้วนี่ ต้องการหินว่ะ แล้วบ้านเราอยู่ไหนแล้วเนาะ บ้านเราหลังนี้วะไม่ใช่หลังนี้ น่าจะเป็นหลังไหนวะ หลังนี้วะเนี่ย โอเคว่าเราหลังนี้ ใช่หรือไม่ ไปดูกัน โอเคว่าเราหลังนี้ ห้ามใครเข้ามา โอเคเอา stick มา ครับ pickaxe <coughs> หนึ่งอันพอ ตอนนี้เนาะโอ้ pickaxe อย่างเดียว จะขุดหินที่บ้าน NPC อย่างเช่นบ้านนี้ โอเคขุด เราจะหาเหล็กยังไง โอเค part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม จะไปฆ่า Ender Dragon ให้ได้ สู้เว้ย จะไปฆ่า Ender Dragon กัน แต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมของให้ครบ